ทุกคนวันนี้ก็จะพามาชมขนุนพวงนี้อีกแล้วนะคะ กูรูตัดไปขายแล้ว3ลูกแล้วนะคะ พี่น้อง3ลูก4ลูก5ลูกทั้งเอาไปกินนะคะ นี่ค่ะ มันยังมีเยอะอยู่นะคะ มันยังเหลือเยอะนะคะ พี่น้องจ๋า เราตัดไปแล้ว5ลูกแล้วนะคะ พวงนี้นะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้กูรูก็จะตัดไปขายอีกนะคะ เราทั้งกินทั้งขายนะพวงนี้นะคะ พี่น้อง มันก็ยังมีเยอะอยู่ยิ่งมัน ก็ออกลูกเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ กิ่งเล็กๆ แต่ดกมาก กิ่งก็แค่นี้กูรูก็กลัวมันจะหักเนาะ เราเอาไปกินเอาไปขายแล้วรวมแล้ว5ลูกนะคะ ตรงนี้ เราต้องค้ำไว้อย่างนี้นะคะ กิ่งมันเล็กเนาะ ข้างล่างก็มีอีกแล้วนะคะ พี่น้อง วันก่อนกูรูตัดตรงนี้ เอาไป เพราะมันสุกเนาะกูรูก็เอาไปกินแล้วขนุนสุก ลูกนี้ก็สุกแต่มันเน่าซะแล้วพี่น้องจ๋า หอมแล้วก็หวานนะคะ กรอบหวานด้วยทวายปีเดียวนะคะ นอนอยู่นี่กูรูก็จะเอาไว้กินสุก ลูกหนึ่งแต่ลูกนี้เดี๋ยวเราจะตัดขาย ขายขนุนอ่อน พวงนั้นเดี๋ยวเราก็จะตัดขายนะคะ กูรูก็ อันนี้เป็นรุ่นที่3ของมันเนาะ รุ่น1รุ่น2ขายไปหมดแล้วนะคะพี่น้องอันนี้เป็นรุ่นที่3ของมันนะคะทุกคน สวยๆงามๆขนุนลูกดกนะต้นนี้นะ อันนี้เราตัดขายไปหมดแล้วรุ่นแรกที่มันออกของปีนี้นะคะ รุ่นแรกของปีนี้เราขายไปหมดแล้ว รุ่น2ก็ขายไปหมดแล้วที่เหลือนี่คือ รุ่น3นะคะ พอถึงสงกรานต์มันก็คงจะยังมีอยู่นะ เพราะมันมีลูกเล็กตั้งเยอะ พวงนั้นแหละเดี๋ยวกูดูก็จะตัดไปขาย พวงนี้ขายไปแล้ว5ลูกทั้งขายทั้งกิน มันก็ดกจริงๆนะคะทุกคน อันนี้ก็กะเพราแดงนะคะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะสวัสดีค่ะ